คอลัมน์เรื่องสั้นนิยายอิงธรรมะ ตอน ความรักความคิดความจริงโดยไอหมอก
แผลมันเจ็บลึกมันทิ่มมันแทงหัวใจเหมือนเธอมีดกรีดใจ ใจของฉันจนเป็นแผล แผลมันบาดลึกลึกมากจนเกินดูแลเหมือนเธอไม่เคยจะแคร์
เฮ้อ เปิดเพลงได้เชื่อเฉือนสะเทือนหัวใจเสียจริงๆใจอันบอบช้ำของเรา ฉันนอนเหยียดกายสงบนิ่งอยู่บนเตียงพลางพึมพำกับตัวเองเบาๆขณะฟังวิทยุคลื่นโปรด แววตาหมองเศร้าน้ำตาที่ไหลรินทิ้งคราบเป็นทางยาวจากปลายตาดุจจะบอกเป็นในว่าความรู้สึกของฉันก็กำลังดำดิ่งลงสู่เบื้องล่างเช่นกันไม่ได้ต่างอะไรกันเลย1 สัปดาห์แล้วสินะที่ฉันต้องสูญเสียเขาไป ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะมีคนอื่นและทิ้งฉันไปได้ลงคอ แม้กายจะนอนนิ่งแต่ภายในใจนั้นดูเหมือนจะไม่นิ่งตามเลยแม้แต่น้อยยังคงวนเวียนคิดถึงเขา ดูเหมือนว่าจะคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาและไม่อาจหยุดคิดได้เสียด้วยสิ นี่แหละมั้งที่เขาบอกว่าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นปลุกฉันให้ตื่นขึ้นจากความคิดโดยฉับพลัน เพลงจบเมื่อไหร่กันเนี่ยไม่รู้ตัวเลย คู่สายปลายทางไม่รีรอกล่าวทักทายทันทีเมื่อฉันรับสาย ทำอะไรอยู่จ้าพัสมน คนทั่วไปคงขำๆหากได้ยินเพราะเรามักเรียกชื่อจริงกันเสมอๆวิภาดาเพื่อนรักของฉันนั่นเอง เปล่าหรอกก็รอเธอละจ้ะถึงแล้วเหรอเดี๋ยวฉันจะรีบออกไปนะ จ้าจ้าถึงแล้วถึงแล้วแต่ก่อนวางสายขอเดาก่อนนะ ว่าเมื่อกี้เธอคงกำลังนอนน้ำตาคลอประหนึ่งว่าเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลงเศร้าอยู่ใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบนะมั่นใจว่าถูกโอเคโอเครีบมานะเพราะเราอยู่ได้ไม่นานน่ะมีนัดไปทำบุญกับพี่อาทิตยาต่ออ่ะ อันนะแม่คนใจบุญแหมนอกจากเป็นแม่พระแล้วอ่ะยังเป็นแม่มดดูลูกแก้วอีกรู้ไปหมดเลย โอเคโอเคแล้วเจอกันจ้ะ10 นาทีไม่เกินนั้น แม้จะอยู่ในอารมณ์เศร้าฉันก็อดยิ้มไม่ได้กับเพื่อนที่รู้ใจคนเนี้ย ฉันหวังว่าเพื่อนรักของฉันคงจะทำให้ฉันสบายใจขึ้นได้บ้างเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ระหว่างที่พักของฉันถึงจุดนัดพบซึ่งเป็นห้างใหญ่ใจกลางเมือง ฉันใช้เวลาแค่เพียงเล็กน้อยก็สามารถไปถึงที่หมายได้ แต่แม้เวลาจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามก็ไม่อาจหยุดฉันให้พักจากความคิดถึงเขาคนนั้นไปได้ ภาพคู่รักคู่แล้วคู่เล่าที่ผ่านสายตาของฉันยิ่งเหมือนจะตอกย้ำความเศร้าของฉันให้ทวีคูณขึ้นไปอีก ใครกันเนาะที่บอกว่าเวลาอกหักให้ออกมาเปิดหูเปิดตาแล้วจะดีขึ้น ฉันคนหนึ่งแหละ ที่ขอค้านคำกล่าวนี้สุดแรงเลย หลังจากพบกันและทักทายตามประสาเพื่อนสนิทพอสมควรบทสนทนาหลักก็ได้เริ่มขึ้น ยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะดูหน้าเราก็รู้ใช่ไหมเมื่อกี้อย่างที่เธอเดาแหละ แต่ผิดไปนิดนึงนะคือน้ำตาไม่ได้แค่คลอแต่มันไหลไปแล้ว <laughs> ฉันเป็นผู้เริ่มบทสนทนา จ้าไม่อ้อไม่ค้อมนะ ฉันอยากจะทำอะไรที่มีประโยชน์มากกว่าแค่รับฟังเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาแหละโอเคไหม มีอย่างหนึ่งที่อยากจะถามนะ1 อาทิตย์แล้วใช่ไหมแปลกใจบ้างไหมว่าทำไมถึงยังไม่หายอีก วิภาดากล่าวด้วยน้ำเสียงฉะฉานแต่นุ่มนวล ก็ฉันรักเขามากไงอนุภาพแห่งรักนะสิ ฉันเป็นคนศรัทธาในรักเธอก็รู้อยู่แล้วเนี่ย รักที่ฉันเฝ้าทนุถนอมแต่เขากลับทำร้ายฉันได้ลงคอ ฉันกล่าวด้วยน้ำเสียงสลดหดหู่ เธอลองคิดดูดีๆนะ ถ้าจะบอกว่าเขาเป็นคนทำร้ายเธอ เขาได้ทำไปแล้วเมื่อ7 วันที่ผ่านมาครั้งเดียวเองนะ แต่หลังจากนั้นน่ะ เธอต่างหากที่เป็นฝ่ายทำร้ายตัวเอง ทำร้ายด้วยความคิดของเธอเอง ถูกทิ้งครั้งเดียวเลยเหมือนโดนมาซะเป็นร้อยเป็นพันครั้งในอาทิตย์เดียวเลย ฟังเพลงเศร้าๆแล้วก็มาคิดแล้วก็ร้องไห้ตกลงร้องไห้เนี่ยเพราะเขาทิ้งเราไป หรือเพราะฟังเพลงแล้วไปคิดถึงเขากันนะ วิภาดากล่าว ก็จริงของเธอแหละแต่ฉันไม่อยากให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่อยากให้มันจบลงแบบนี้ ฉันมาก่อนคนคนนั้นเขาเป็นของฉันอยู่ก่อน ฉันไม่อยากให้มีใครมาแยกเราไปฉันอยากอยู่กับเขาตลอดไปจริงๆนะฉันคิดไว้เสมอว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปฉันไม่อยากให้เขาจากฉันไปเลย ฉันยังทำใจไม่ได้เลยจริงๆที่เขาจากฉันไป อารมณ์ฉันเริ่มขุ่นมัวเมื่อมีอาการกล่าวพาดพิงถึงบุคคลที่สาม ฉันเข้าใจเธอนะแต่ขอบอกความจริงเธออย่างหนึ่ง จริงๆฉันได้บอกเธออยู่บ่อยๆแต่เธอก็มักหลงลืมไป ทุกสิ่งไม่เที่ยงหรอกนะจ๊ะมันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุและปัจจัยและมันก็ไม่ใช่ของเราเราจึงควบคุมมันไม่ได้สั่งให้มันเป็นอย่างนั้นสั่งให้มันเป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้ เขาเองก็ไม่ใช่ของเธอหรอกเธอเลยสั่งเขาให้อยู่กับเธอตามที่เธอต้องการไม่ได้และจริงๆถึงจะได้อยู่ด้วยกันนะวันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดีไม่มีทางอยู่กันไปได้ตลอดกาลหรอกนี่คือกฎธรรมชาติและเธอรู้ไหมที่เธอเป็นทุกข์อยู่เนี่ยเพราะอะไร อ่ะเฉลย เพราะว่าเธอกำลังฝืนธรรมชาติอยู่ลองกลับไปนึกถึงคำพูดของเธอเมื่อกี้ดูนะ ว่ามีคำว่าอยากและไม่อยากอยู่มากมายแค่ไหนคำเหล่านี้แหละมันบ่งบอกว่าเรากำลังไม่ยอมรับกฎธรรมชาติในข้อนี้อยู่ ที่เธอเป็นทุกข์ก็เพราะอยากและไม่อยากนี่แหละ ไม่ใช่เพราะอย่างอื่นเลย เธออาจรู้สึกว่าเธอเป็นทุกข์เพราะหวังและไม่สมหวังแต่ถ้ามองลงไปจริงๆนะ มันทุกข์ตั้งแต่เธอหวังแล้วล่ะ เธอมาแนวเนี้ยฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลย จริงๆจะว่าไปฉันได้ฟังเรื่องพวกนี้จากเธอก็บ่อยอยู่นะอันนี้จังๆอะไรเนี่ยแต่ทำไมดูฉันก็ทุกข์อยู่ได้เรื่อยๆไม่เห็นเหมือนเธอเลย ฉันจนมุมต่อคำกล่าวของเพื่อนรักเช่นเคย ไม่แปลกหรอกนะเพราะจริงๆที่เราคุยกันถึงกฎธรรมชาติเนี่ย แน่นอนว่ามันเป็นกฎธรรมชาติที่เป็นจริง แต่ถึงเธอจะยอมรับได้ว่าเขาไม่ใช่ของเธอและเห็นสิ่งต่างๆรอบๆตัวเธอเป็นไปตามกฎนี้แต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องนอกตัวการที่เราเห็นธรรมชาติของสิ่งภายนอกฉันหมายถึงภายนอกตัวเรานะ มันทำให้เราปล่อยวางได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้นแหละถ้าจะปล่อยวางได้จริงๆแล้วล่ะก็ต้องรู้ความจริงข้อหนึ่งก่อนว่า กายกับใจเราเนี่ยก็อยู่ภายใต้กฎนี้ด้วยเช่นกันมันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยเหมือนกันนะ ไม่อาจทนอยู่ในสภาพใดสภาพหนึ่งได้และก็เป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้สั่งให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นกัน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเหมือนกันเธออาจลองสังเกตได้ง่ายๆว่า ถ้าหากเธอสั่งให้ใจเธอหยุดคิดถึงเขาได้เธอก็คงไม่ต้องมาพบมาคุยและมาระบายกับฉันวันนี้หรอกแต่เนี่ยเธอสั่งให้ใจเธอคิดว่าเป็นของเธอ จึงหยุดคิดไม่ได้ เพราะจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ของเธอไงล่ะ แหมดูลึกซึ้งจังฉันยังคงอีกไกลอ่ะ แม้จะรู้สึกว่าห่างไกลแต่ฉันก็รู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อย ที่จริงๆแล้วมันดูเป็นเรื่องในตัวเราเองโดยแท้แต่ดูเหมือนเราไม่เคยได้สนใจมันเลย เสียงโทรศัพท์ของวิภาดาดังขึ้นการสนทนาของเราจึงต้องสิ้นสุดลง ฉันต้องไปแล้วนะโทษทีนะคุยกันได้แป๊บเดียวแต่ก่อนไปฝากเกมอันนึงไว้ให้เล่นนะรับรองสนุกและมีประโยชน์กว่าการนั่งนั่งนอนนอนทำมิวสิกวิดีโอของเธออีกวิภาดาพูดพลางส่งยิ้มให้เพื่อนรัก อันนะเอาเซ่แต่ไม่รู้จะมีอารมณ์เล่นหรือเปล่านะ ก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าจิตใจฉันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยช่วงเนี้ย ขณะที่ฉันตอบใจก็แวบไปคิดถึงเขาขึ้นมาทันที ยิ่งควรเล่นเลยจ้าฉันรู้ว่าเดี๋ยวพอเราแยกกันไปเธอก็ต้องไปวนๆเวียนๆคิดเรื่องเดิมๆอีกไม่แน่ตอนนี้ก็อาจคิดไปแล้วก็เป็นได้ เอานะ เกมก็คือว่าเมื่อไหร่นะที่เธอเผลอไปคิดถึงเขาให้รู้ตัวขึ้นมาว่าเผลอไปคิดแล้วนะ ไม่ได้ห้ามไม่ให้คิดนะจ๊ะไม่ได้ให้ฝืนธรรมชาติอะไรหรอกแค่พอเผลอไปคิดแล้วให้ตามรู้ไปเท่านั้นเองพอรู้ไปว่าเผลอไปคิดแล้วนะก็ตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆแค่นี้แหละเกมของเรา ฉันเองก็เล่นอยู่ทุกวันนะจ๊ะเนี่ย และจะบอกอะไรให้อีกอย่างอย่างสุดท้ายแล้วล่ะ ความจริงเบื้องหลังเกมนี้ก็คือ เมื่อเรารู้เรื่องที่เราคิด เราจะไม่รู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่เรารู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่เราจะไม่รู้เรื่องที่เราคิด ถ้าเธอเล่นเกมนี้นะเธอจะไม่คิดถึงเขาตลอดเวลาอย่างที่เธอพูดมาแน่นอน แค่ลองเปลี่ยนความคิดถึงเขามาเป็นรู้ว่ากำลังคิดถึงเขาอยู่แค่นี้เอง แล้วเธอจะมีความสุขมากขึ้นนะจ๊ะ อย่าลืมล่ะไปนะ จ้าขอบใจมากนะ ฉันกล่าวพลางร่ำลาจากเพื่อนรัก เพียงไม่กี่ก้าวที่เดินแยกออกมาจากเพื่อนรักภาพคู่รักที่ผ่านไปผ่านมาก็ทำให้ฉันหวนคิดถึงเขาอีกได้ไม่ยากเลย ฉันวนเวียนอยู่กับความคิดเรื่องเดิมๆอีกครั้งคิดคิดแล้วก็คิด จู่ๆเสียงเพื่อนฉันก้องเตือนขึ้นมาแต่ก่อนไปฝากเกมอันนึงไว้ให้เล่นนะ จริงสิเกม ฉับพลันฉันก็เหมือนถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ฉันรู้ตัวว่ากำลังคิดอยู่และก็เป็นความจริงที่ว่าช่วงขณะนั้นฉันสามารถหยุดคิดถึงเขาได้ ฉันหยุดคิดถึงเขาได้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากเชื่อเลย การเดินทางกลับตลอดเส้นทางสายเดิมมีมุมมองบางอย่างที่แทรกเข้ามา มุมมองใหม่ๆที่ต่างออกไปที่ฉันไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเป็นมุมที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันได้หันมามองดูตัวเอง ตัวเองที่กำลังคิดและฉันก็ได้หลุดออกมาจากโลกแห่งความคิดในขณะที่ฉันรู้สึกเหมือนตื่นขึ้นมา ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่า จริงๆที่ฉันเป็นทุกข์เพราะฉันรู้ไม่ทัน เหมือนฉันหลงไปคิดถึงเขาและฉันไม่รู้ตัวความคิดจึงครอบงำและทำร้ายฉัน ความคิดต่างหากที่ทำร้ายฉันไม่ใช่เขาหรอกที่ทำร้ายฉันนี่คือความจริง ฉันคิดในใจขณะก้าวเข้ามาในที่พักและแอบมีรอยยิ้มเล็กๆที่มุมปาก ฉันจะต้องลงมือจดบันทึกประจำวัน ฉันต้องบันทึกว่า วันนี้ฉันได้เกมใหม่มาจากเพื่อนรักและมันสามารถช่วยฉันได้มากทีเดียว อ้าวเผลอไปคิดอีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผู้ที่กำลังอ่านบันทึกหรือฟังบันทึกหน้านี้ของฉันอยู่และคิดตามจะรู้ตัวกันบ้างไหมนะว่า กำลังอ่านกำลังฟัง และคิดตามอยู่
ด้วยการหมดใจ เธอเดินจากไปช้าๆทิ้งไว้แค่รอยน้ำตาของฉัน รู้ไหมว่าฉันเจ็บช้ำมากมายแค่ไหน โอ้ และมันเจ็บลึกมันทิ่มมันแทงหัวใจ เหมือนเธอมีกรีดใจ ใจของฉันจนเป็นแผล และ